สวัสดีชาวราศีตุลทุกท่านนะคะ คลิปนี้จะมาทำนายดวงความรักของเดือนตุลาคม 2567 ค่ะ จะขอแยกทำเป็น 3 สถานะนะคะ มีสถานะโสด สถานะไม่ชัดเจน และสถานะเป็นแฟนกันแล้วนะคะ แต่ว่าเป็นดวงโดยรวมนะคะ อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคู่นะคะ มาเริ่มกันที่ชาวโสดค่ะ ชาวโสดในเดือนตุลาคมนะคะ บ่งบอกถึงการไม่เปิดใจกับใครทั้งนั้นนะคะ เป็นช่วงของการรักษาเยียวยาจิตใจนะคะ ฮีลใจที่ผ่านมาอาจจะเจอความเจ็บปวดปวดร้าวนะคะ อาจจะถูกนอกใจ หรืออาจจะมีเรื่องทะเลาะ แล้วนำมาซึ่งการเลิกลานะคะ จริงๆแล้วชาวโสดอาจจะยังทุกข์ใจอยู่นะคะ ยังจะรู้สึกว่าบางท่านอาจจะยังไม่จบกับคนเก่าแบบเด็ดขาดไปเลยอะค่ะ อาจจะยังมีเรื่องที่คาราคาซังอยู่นะคะ เขาอาจจะยังมาคุยมาง้อหรือมีสิ่งที่ยังทำให้เราต้อง ติดต่อกับคนเก่าอยู่นะคะ หลายๆคู่หลายๆท่านอาจจะอยู่ในช่วงของการรักษาเยียวยาจิตใจตัวเองนะคะ ที่ผ่านมาอาจจะเจอปัญหามากมายนะคะ ทำให้เราทุกข์ใจเหลือเกินนะคะ บ่งบอกว่า เป็นการ รักษาเยียวยาจิตใจในเดือนนี้อะค่ะ มาดูเพิ่มเติมกันดีกว่านะคะ เพราะว่าไพ่บ่งบอกถึงว่า ชาวโสดเจอปัญหามากมายมาเยอะมากแล้วนะคะ มาดูชาวโสดเพิ่มเติมนะคะ ว่ามีไพ่อยากแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะ ชาวโสดนะ ไพ่ยังขึ้นมายืนยันอยู่นะคะว่าเดือนนี้ยังไงก็ไม่เปิดใจนะคะ อยากจะฮีลใจตัวเองก่อนสภาพจิตใจยังไม่เต็มร้อยนะคะอาจจะอยากอยู่ แบบ ตัวคนเดียวก่อนนะคะเพราะว่าที่ผ่านมาเจอปัญหาหนักหน่วงเหลือเกินนะคะจริงๆแล้วในเดือนตุลาถือว่าสภาพจิตใจดีขึ้นแต่ก็ยังไม่ 100% นะคะช่วงนี้ค่อนข้างที่จะระมัดระวังถ้าใครจะเข้ามานะคะอีกอย่างหนึ่งก็คือไม่เปิดใจด้วยนะคะ อยู่ในช่วงของการฮีลใจตัวเองอยู่อะค่ะ โอเคประมาณนี้นะคะ มาดูสถานะไม่ชัดเจนกันดีกว่าค่ะ สถานะไม่ชัดเจนนะคะ สถานะไม่ชัดเจนชาวตุลนะคะเดือนนี้จะไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะจะรักกันมากขึ้นนะคะเพราะว่าผ่านอุปสรรคมาด้วยกันมากมายนะคะหลายๆท่านที่ผ่านมาอาจจะทะเลาะกันเพราะความคิดไม่ตรงกันนะคะอาจจะคุยถึงอนาคตแล้วความคิดต่างกันนะคะเดือนนี้อาจจะได้มีการปรับจูนกันนะคะดูแล้ว มีความสุขมากขึ้นค่ะ ที่ผ่านมามันจะเจอปัญหามากมายนะคะ มันเป็นการบ่งบอกว่าเราได้ไปต่อหรือเปล่านะคะถ้าเรารักกันเราเป็นคนที่ใช่นะคะได้ไปต่อแน่นอนนะคะเดือนตุลาทุกอย่างจะไปในทิศทางที่ดีขึ้นหลายๆท่านอาจจะได้เลื่อนขั้นนะคะเลื่อนสถานะด้วยซ้ำนะคะเพราะว่าดูจากไพ่แล้ว ที่ผ่านมาเจอปัญหามากมายนะคะหลายๆคู่อาจจะเจอปัญหาแตกต่างกันไปนะคะ บางคู่อาจจะเจอ คุยกันแล้วรู้สึกน้อยใจรู้สึกว่า เราไปกันต่อไม่ไหวหรือคุยแล้วไม่รู้ว่าจะได้คบกันไหมนะ เขาอาจจะทำให้เราเสียใจนะคะเราไม่มีความมั่นใจกับสถานะที่เป็นอยู่นะคะคุยก็ไม่เหมือนคนคุยอะไรอย่างเงี้ยปัญหาพวกนี้จะจบไปจะหมดไปในเดือนตุลาคมนะมันจะไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะถ้าคนที่ใช่นะคะจะได้ไปต่ออย่างแน่นอนค่ะ มีความสุขขึ้นแน่นอนค่ะ โอเคมาดูท่านที่เป็นแฟนกันแล้วดีกว่าค่ะ ชาวตุลที่เป็นแฟนกันแล้วนะคะไพ่ก็จะคล้ายๆกับสถานะไม่ชัดเจนนะคะ บ่งบอกว่าที่ผ่านมาอาจจะเจอปัญหามากมายนะคะทำให้เราหมดความเชื่อมั่นกับ ความรักที่เป็นอยู่กับสถานะที่เป็นอยู่นะคะบางท่านรู้สึก ลังเลมากเลยนะคะ ไม่รู้ว่าจะได้ไปต่อได้หรือเปล่านะคะเจอปัญหา108นะแต่ว่าจะบอกว่าในเดือนตุลาคมนี้นะคะโดยเฉพาะปลายเดือนไปแล้วนะคะปัญหาต่างๆจะได้มีการเคลียร์กันนะคะอาจจะมีการพูดคุยกันหรือแก้ปัญหากันนะคะถึงแม้ว่าปัญหาแต่ละอย่างมันอาจจะผ่านไปด้วยความยากความเหนื่อยนะคะแต่ มันจะดีขึ้นค่ะไพ่ บ่งบอกถึงจะรักกันมากขึ้นนะคะบางท่านสถานะจะมั่นคงกว่าเดิมนะคะ ส่วนท่านที่ไม่ใช่นะคะเดือนนี้อาจจะได้เดินออกมานะคะอาจจะได้จากกันไม่ต้องเสียใจนะคะแต่ท่านที่เป็นคู่กันจริงๆนะคะจะรักกันมากขึ้นค่ะ เพราะว่าไพ่ดูแล้วชาวตุลหลายๆท่านนะคะมีความรู้สึก อ่อนไหวง่ายกว่าความรักนะคะช่วงนี้ช่วงที่ผ่านมานะ แต่ว่าเดือนตุลา เรียกได้ว่าชัดเจนมากขึ้น ถ้าไม่ใช่ก็แค่ปล่อยไปนะคะ ถ้าใช่ก็คือจะรักกันมากขึ้น แล้วคนที่เรารักเขาจะใส่ใจเรามากขึ้นนะคะ จะเอ็นดูเรามากขึ้นนะคะ แล้วมันจะมั่นคงมากขึ้นค่ะ แต่ถ้าคนที่ไม่ใช่นะคะ ไม่ต้องเสียใจปล่อยไปค่ะ โอเคนะคะ มาดูสรุปกันดีกว่าค่ะ สรุปความรักชาวตุลนะคะ มาดูคำเตือนก่อนนะคะ หลายๆท่านในเดือนนี้โดยเฉพาะชาวโสดนะคะ ให้ระวังคนที่ไม่จริงใจนะคะ หวังผลประโยชน์นะคะ เข้ามาทั้งๆที่เขาอาจจะมีเจ้าของอยู่แล้วนะ เราอาจจะกลายเป็นคนที่เป็นมือที่3โดยไม่รู้ตัว อันนี้ให้ระวังนะคะ เพราะว่า คนที่เข้ามาจะเป็นลักษณะของคนเจ้าชู้ปากหวานเอาใจเก่งนะคะ เราอาจจะหลงกลเขาได้นะคะ อันนี้ในกรณี ท่านที่โสดหรือมีคนเข้ามาให้ระวังมากๆในเดือนนี้นะคะ เพราะจะมีลักษณะคนแบบนี้เข้ามานะคะ เขามาเข้ามาแบบไม่จริงใจค่ะ เผลอๆเขามีเจ้าของอยู่แล้ว เขามาหวังผลกับเรานะคะ อีกประเภทหนึ่งนะคะ อันนี้จะเป็นในลักษณะของข่าวดีนะคะ ท่านใดที่จบไปแล้วก่อนหน้านี้ไม่ว่าสถานะอะไรนะคะ ถ้าเขาเป็นคู่ของเราในเดือนตุลานี้จะมีการกลับมาขอโอกาสนะคะ เขาดูจู่โจม เขาดูแบบ แอคทีฟมากเลยนะคะ อยากแสดงความ เขาเรียกว่า อยากแสดงความรักค่ะ ให้เรารู้ว่าเขาปรับตัวแล้วนะ เขาอยากขอโอกาสนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คนใหม่ที่กลับมาเขาจะดูแอคทีฟมากนะคะ ซึ่ง ดูจากไพ่แล้วเขากลับมาครั้งนี้เขามีการปรับตัวมากมายนะคะ เขาดูกระฉับกระเฉงใส่ใจเราเป็นพิเศษนะคะ ในกรณีบางท่านที่จบไปแล้วนะคะ คนเก่าอาจจะขอโอกาสกลับมาในเดือนนี้สูงมากๆเลยนะคะ แต่ว่าชาวตุลไม่ได้เป็นคนที่ว่าให้โอกาสใครง่ายๆ เพราะว่าเวลาคบก็จริงจังจริงใจนะคะ แต่เวลาจบก็คือจบ อันนี้ก็ต้องอยู่ที่ชาวตุลว่าจะตัดสินใจยังไงนะคะ เพราะว่าถึงตัวเขาจะมีความตั้งใจในการปรับตัวแสดงว่าเขารักเราแค่ไหนก็จริง แต่ดูไพ่แล้วชาวตุลก็มีความลังเลอยู่นะคะ ว่าจะให้โอกาสเขาหรือเปล่านะคะ ทั้งทั้งที่เขาแสดงผลงานโชว์คะแนนอะไรก็ตามนะคะ อันนี้อยู่ที่ตัวเรานะ แต่ว่ามันมีสิทธิ์ที่จะได้เริ่มใหม่กันอยู่นะคะ กับการให้โอกาสคนเก่าที่มาขอโอกาสนะคะ โอเคค่ะ จะประมาณนี้นะคะ ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ